มาดูโจทย์ข้อนี้กันนะครับ โจทย์ข้อนี้นะเป็นข้อสอบเรื่อง truss นะครับ ก็คือโจทย์ให้หาแรง reaction นะครับ แล้วก็แรงภายในชิ้นส่วนต่างๆนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่การเขียน free body กันนะครับ ที่จุด A เนี่ยเป็น support แบบ hinge นะครับ ก็คือจะมีแรง reaction ทั้งแกน x และแกน y แล้วก็จะได้ออกมาเป็น ax ay นะครับ แล้วก็ที่จุด D เป็น support แบบ blocker นะครับ ก็จะมีในทิศทางเดียวนะครับ ก็คือทิศทางนี้ครับ ข้อนี้เป็นในทิศทางในแกน x นะครับ ก็จะได้เป็น dx ออกมานะครับ และเราอย่าลืมเขียนแกนที่เรากำหนดลงไปด้วยนะครับ เราก็จะมาหา reaction กันนะครับ เริ่มต้นกันที่ take moment รอบจุด A นะครับผม sigma เอ็ม เอ เท่ากับศูนย์นะครับ กำหนดให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกนะครับ ก็จะมาเริ่มต้นด้วยที่แรง dx นะครับ คูณกับระยะตั้งฉากก็คือจากนี่มานี่ก็คือ หนึ่ง เมตรนะครับ ก็จะได้เป็น dx คูณกับ หนึ่ง เมตร แล้วก็ต่อมาเป็นแรง ห้า กิโลนิวตันนะครับ ในทิศตามเข็มนาฬิกานะครับ ระยะที่ตั้งฉากก็คือ สาม เมตรนะครับ ก็จะได้เป็นลบ ห้า คูณกับระยะที่ตั้งฉากก็คือ สาม เมตรนะครับ เท่ากับ ศูนย์ เราก็จะได้ค่าของ dx ออกมานะครับ ก็คือ สิบห้า กิโลนิวตันครับผม ต่อมาก็จะ ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์ นะครับ กำหนดให้ทิศขวามือเป็นบวกนะครับผม ก็จะมีแรง dx นะครับ ลบกับแรง ax นะครับ เท่ากับ ศูนย์ แทนค่า dx ลงไปก็คือ สิบห้า กิโลนิวตันนะครับ เราก็จะได้ค่า ax ออกมาก็คือ สิบห้า กิโลนิวตันเหมือนกับ dx นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็จะมาหาแรง ay นะครับ ก็จะได้เป็น ซิกมา fy เท่ากับ ศูนย์ นะครับ กำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวกครับผม ก็จะได้แรง ay นะครับ ลบกับแรง ห้า กิโลนิวตันนะครับ ได้ ay ออกมาก็คือ ห้า กิโลนิวตันครับ เราก็จะมาเช็คดูนะครับว่าเราหาแรง reaction ถูกหรือไม่นะครับ ข้อนี้ก็ขออนุญาตเช็คที่จุด D นะครับ โดย take moment รอบจุด D นะครับ ก็จะได้เป็น sigma เอ็ม ดี กำหนดให้ทิศทวนเข็มนาฬิกาเป็นบวกเหมือนเดิม ก็จะมีแรง เอ เอ็กซ์ นะครับ ในทิศทวนเข็มนาฬิกา คูณกับระยะที่ตั้งฉากของมันก็คือ หนึ่ง เมตร ก็จะได้เป็น เอ เอ็กซ์ คูณ หนึ่ง ต่อมาก็เป็นแรง ห้า กิโลนิวตันนะครับ คูณกับระยะที่ตั้งฉาก ก็คือจากจุดนี้มายังจุดนี้นะครับ ก็คือ สาม เมตรนะครับ ห้า กิโลนิวตันในทิศตามเข็มนาฬิกาก็จะได้เป็นลบห้าคูณกับระยะที่ตั้งฉากก็คือ สาม เมตร แทนค่า เอ เอ็กซ์ ลงไปนะครับ ก็คือ สิบห้า กิโลนิวตัน สรุปว่าเราก็จะได้ ซิกมา เอ็ม ดี นะครับ เท่ากับ ศูนย์ โอเคครับ แสดงว่าหาถูกต้องนะครับผม ต่อมาเราก็จะมาหาแรงภายในชิ้นส่วนกันนะครับผม จากภาพที่โจทย์เอามาให้เนี่ย เขาให้ระยะต่างๆมาแล้วนะครับผม ระยะเนี่ยมันสำคัญนะครับ มันจะเอาไว้บอกสัดส่วนของด้านนะครับ หรือเราจะเอาไปทำเป็นมุมไว้แตกคอแตกทรายอะไรก็ได้นะครับผม เรามาเริ่มต้นกันที่จุด D กันนะครับ ที่จอย D นะครับผม เรากำหนดให้แรงของ ดี ซี เนี่ยไปในทิศทางนี้ไปก่อนนะครับผม ถ้าได้ทิศทางตรงกันข้ามได้ค่าออกมาเป็นลบก็แสดงว่าเป็นทิศทางตรงกันข้ามนะครับ ก็จะได้เป็นซิกมา เอฟ วาย เท่ากับศูนย์นะครับ กำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวก ในแกน y ก็มีแค่แรงเดียวนะครับ ก็มีแค่แรงของ เอ ดี นะครับผม ลบ เอ ดี เท่ากับศูนย์ ฉะนั้นเราก็จะได้ เอ ดี ก็คือ ศูนย์ กิโลนิวตันนะครับ ต่อมาก็ เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์นะครับ ทิศขวามือเป็นบวก ก็จะได้ ดี เอ็กซ์ ลบ ดี ซี นะครับ แทนค่า dx สิบห้า กิโลนิวตัน เราก็จะได้แรง ดี ซี ออกมานะครับ ก็คือ สิบห้า กิโลนิวตันนะครับ เป็นแรงอัดนะครับ compression นะครับ นี่ครับ เป็นแรงอัดนะครับผม ต่อมาแล้วก็จะมาพิจารณาที่จุด A นะครับ ขออนุญาตลบแรง เอ ดี ออกก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อสักครู่เนี้ยเราหา เอ ดี ได้เท่ากับศูนย์นะครับ โจทย์ให้มาตรงนี้เป็น หนึ่ง เมตร ตรงนี้เป็น สอง เมตรนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้สัดส่วนตรงนี้เป็น เป็น สอง เมตร หนึ่ง เมตร จากสามเหลี่ยมมุมฉากเราใช้ทฤษฎีพีทาโกรัส มุมตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ด้านตรงข้ามมุมฉากตรงนี้ ก็จะได้เป็นรูทห้านะครับผม ซิกมา F Y เท่ากับศูนย์ กำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวก ก็จะมีแรง เอ วาย ลบกับแรงของ เอ ซี ที่แตกออกมาในแกน y นะครับ ที่แตกออกมาในแกน y นะครับ ก็จะได้เป็น เอ ซี คูณกับสัดส่วนของมันก็คือ หนึ่ง ส่วนรูทห้านะครับผม เท่ากับศูนย์ แทนค่า เอ วาย เข้าไปครับ ก็คือ ห้า กิโลนิวตันนะครับ เราก็จะได้ เอ ซี ออกมาเป็น เท่ากับ ห้า รูทห้า กิโลนิวตันนะครับ เป็นแรง tension นะครับ เราหาค่าได้ออกมาเป็นบวกนะครับ ดังนั้น แรงก็จะเป็นไปตามที่เรากำหนดทิศนะครับผม ก็คือ tension ครับ ต่อมา ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับศูนย์นะครับ กำหนดให้ทิศขวามือเป็นบวกครับ ก็จะได้เป็น เอ บี บวกกับ เอ ซี ครับ ที่อยู่ในแนวแกน x นะครับ เราก็ต้องเอาสัดส่วนคูณเข้าไปนะครับ ก็จะได้เป็น เอ ซี คูณกับสัดส่วนของมันก็คือ สอง ส่วนรูทห้านะครับผม ลบกับแรง เอ เอ็กซ์ นะครับ เท่ากับศูนย์ แทนค่า เอ ซี เข้าไปก็คือ ห้า รูทห้า แทนค่า เอ เอ็กซ์ เข้าไปก็คือ สิบห้า กิโลนิวตัน ก็จะได้ เอ บี ออกมาเป็นเท่ากับ ห้า กิโลนิวตันนะครับ เป็นแรง tension ครับผม สุดท้ายนะครับเราก็จะมาพิจารณาที่ joint B นะครับ ที่จุด B นะครับ จากภาพที่โจทย์ให้มานะครับ เราสามารถหาระยะตรงนี้ได้ก็คือ หนึ่ง เมตร ตรงนี้ หนึ่ง เมตร และเราก็จะได้สัดส่วนเป็น หนึ่ง หนึ่ง นะครับ จากสามเหลี่ยมมุมฉากทฤษฎีพีทาโกรัส ด้านนี้เราก็จะได้เป็น รูทสองนะครับผม ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับ ศูนย์ กำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวกนะครับ ก็จะได้แรง บี ซี นะครับ แต่เข้าแกน Y นะครับ ก็จะได้ บี ซี คูณกับสัดส่วน ก็คือ หนึ่ง ส่วนรูทสองนะครับ ลบกับ ห้า กิโลนิวตันนะครับผม เท่ากับ ศูนย์ เราก็จะได้ บี ซี ออกมาก็คือ ห้า ส่วนรูทสองนะครับ ไม่ใช่สิ ขออภัยครับ ห้า รูทสองนะครับ กิโลนิวตันครับผม เป็นแรง compression นะครับ เป็นแรงอัดนะครับผม นี่ครับแรงอัดครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม